เราก็ต้องเลือกในสิ่งที่เราถนัดและคิดว่ามันจะออกมาดีที่สุดอืม โอกาสแบบโอเคไปรับเชิญ หรือบางช่วงบางตอนหรืออะไรอย่างเงี้ยเออก็ก็อาจจะเห็นบ้างอยู่ค่ะ แต่จริงๆขอบคุณผู้ใหญ่ที่ที่ให้โอกาสแล้วก็ติดต่อกันเข้ามาเยอะเหมือนกันหลายปีแล้ว ปีล่าล่าสุดปีล่าสุดนี้ก็มี แต่มันมันไม่ได้อะคือมันงานคอนเสิร์ตเรามันก็มีทุกวัน ยังเข้ามาตลอด พี่ก็ ถนัดทางนี้ก็ทางนี้ไปก่อน ไม่น่าใช่เพราะแอนสูงกว่าพี่จริงเหรอนะ รับทรัพย์ไม่ไหวแล้ว รับมาก็จ่ายรับมาเยอะก็จ่ายเยอะ รับมาเยอะก็จ่ายเยอะ คือ ดีที่ที่เราทำงานหนัก แล้วมันก็เห็นอะไรที่มันเป็นรูปเป็นร่างคือเราทำงานหนักเราก็อยากมีชีวิตที่ดีขึ้นเราว่าถ้าสักวันหนึ่งเรา แก่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเราอาจจะไม่ได้ร้องเพลงแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะความนิยมมันก็จะลดน้อยลง แล้วเราจะทำอะไรเราก็ต้องวางอนาคตไว้ให้ตัวเองแล้วก็ให้ คน ข้างหลัง เออไปให้ลูก ค่ะ คือคือทุกสิ่งทุกอย่างที่ที่ทุกคนได้เห็นว่าเรา ประสบความสำเร็จเราสร้างนู่นสร้างนี่ขึ้นมาคือน้ำพักน้ำแรงของเราล้วนๆร้อยเปอร์เซ็นต์ น้ำพักน้ำแรงจริงๆเข็ดงานนี่ว่ามันเป็นหนี้ร้อยล้าน อีหลี ถ้าทุกคนหูคือพอแอนแบบ ยิ่งแอนมาอยู่กับพี่บอยแล้วก็ยิ่งแบบ แทบจะไม่ได้มีเวลาพักเลยคือเราทำคิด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 อยู่ตลอดทำเพื่ออนาคตเพราะว่าตอนนี้เรายังมีกำลัง มีแรงอยู่ แล้วก็ทำ แล้วมันก็ติดนะติดเป็นนิสัยอยู่กับคนขยันไง อยู่กับคนขยัน มันก็ทำให้เราแบบแอคทีฟอยู่ตลอดเวลา เหมือนตื่นก็ต้องคิดว่าเฮ้ยวันนี้ทำอะไรทำอะไรได้บ้าง ทำยังไงถึงจะใช้เวลาให้มันคุ้มที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม แต่มันก็มีบ้างบางวันที่แบบเออขี้เกียจ ไม่อยากทำอะไรก็มีบ้าง เหมือนกัน แต่เราก็กลัวกลัวความจนไงใช่ไหมกลัวความจนเพราะว่า เงินน่ะไม่ว่าจะมีเท่าไหร่มันก็หมดได้ค่ะหมดได้เลยเหมือนกันหมด ถ้าไม่หาเพิ่มอะหมดแน่ๆแล้วเราก็เลยกลัวว่า เราจะจนไงเราก็ต้อง ต่อให้เรามีมีเก็บแล้วเราก็ต้องหาเพิ่ม แบ่งปัน มีน้ำใจกับเพื่อนร่วมโลกกับคนกับลูกน้องเรานี่แหละ ถ้าเราหยุดหยุดได้ มันก็ มันก็จะเห็นแก่ตัวหน่อยใช่ไหม เออ มองกลับข้างหลังไปโอเคเราเห็นคนที่ ที่เขาเป็นหัวหน้าครอบครัวในทุกๆครอบครัวแล้วเขามาทำงานกับเราเหมือนนักดนตรีเนี่ย เขาก็มีครอบครัวกันทุกคน แล้วเขาเป็นหัวหน้าครอบครัวที่ต้องหาเงินให้กับที่บ้าน อีกหลายชีวิตที่ยังรออยู่แล้วถ้าเกิดเราหยุด มันก็หยุดไปได้